ใช้คุณหน่อย รูปหล่อ หล่อแต่หล่อกับคุณแต่หล่อกับคุณครูอภิชนนิดเดียวเท่านั้นเอง
หล่อห้ามกล้วย
อ่ะหล่อห้างกล้วยเหรอยังดีนะไม่หล่อเป็นแปะกล้วยยุ่งเลยอ่ะดูไว้เอากลางไว้ก็ได้อยากมีมีดใครอยากถืออย่างนั้นอ่ะคุณคนสวยมานี่มา สวยจริงเปล่าไม่รู้ขายไม่ออกหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะมามามาถือไว้เออค่ะยิ้มอยู่มาหน้าตัวเลยใช้งานแค่นี้ทำหน้าบึ้งทำหน้าเป็นเหม็นตดไปได้ โอ๊ยมีแซ่บอีหลีด้วย อุ๊ยตายตายพี่ตุ๊กมีคำว่าแซ่บอีหลีมาด้วย แหมน่ารักมากเลยอ่ะมาคนนั้นก็ยกมือก็อยากถือ อ่ะ เชิญ อ่ะดีมากมีมี
อ่ะถือเงยหน้าขึ้นดู
ยืนให้มันตรง ไม่ยืนให้มีเบี้ยวเบี้ยวเดี๋ยวฆ่าตายเลยอ่ะทีนี้ข้างในบอกคุณครู เดี๋ยวคุณครูจะให้พามาบ้าน บ้านคำพวกนี้บ้านแรกเป็นคำอะไรคะ พูดดังๆหูตึง บ้านที่สองคำอะไร บ้านที่สามบ้านคำอะไร บ้านที่สี่บ้านคำอะไร อ่าทุกคนที่จะพามานะเพราะในบัตรคำไม่มีเดี๋ยวจะมีหลอกเธอนี่แหละต่อไปบ้านนี้บ้านอะไร อะไรนะอะไรนะ ไม่ประวิ ไม่ประวิสัญญนีก็คือไม่ต้องมีสระ
ไม่ต้องมีสระอะไร
เงียบ สระ
ตอบลูก ดัง
ได้ยินนิดเดียวสระ
ตอบลูก
อ่าไม่ประคือไม่ต้องมีแต่ถ้าประมีไหม ประต้องมีไหมคะ มี
ดูนะ
อ่ะอีกหนึ่งบ้าน นี่บ้านนี้แต่เป็นบ้านหลอกลวงอ่ะหนุ่มรูปหล่อมาถือบ้านนี้เราเรียกว่าบ้านอะไรเนี่ย
มองมอง
บ้านอะไร บ้านอะไรนี่บ้านอยู่ตรงนี้ อ่ะบ้านอะไรถือไว้
ชวนเมื่อวานได้แล้วใช่ไหมลูก
อันนี้เรียกว่าบ้านคำพ้องพูดสิ บ้านคำบ้านคำไม่ได้ยินบ้านคำนี่สาวน้อยในบ้านตัวเองก็ถือดีๆตัวเองจะชะโงกดูบ้านคนอื่นนะในบ้านตัวเองก็คือเมเทเต้ตกลงมาแม่น้ำลำชี
ตอบลูก
อ่ะอ่านบอกคุณครู
อ่ะ
คำนี้เดี๋ยวเราไปอยู่ข้างหลังข้างหน้านั้นเราจะอ้วน เราต้องหาคนช่วยบัง
ลา
คำนี้อ่านว่าอะไร ตรวจบอกรู้ไหม สระอัวแม่กด
ถือดี
พูดสิตรวจสระอัวแม่กด อ่ะแล้วตรวจไปไหนละยายตรวจ สระอัวแม่กด เอาใหม่พร้อมๆกันดังกว่านี้เอาเช็ด สระเอะแม่กด
อ่า
ไม่ได้ยิน
ด้วย
อ้าวต่อไป
อ่าน
ไม่ให้ออกโทรทัศน์แล้วห้องนี้คุณครูอ้าวต่อไปอุ้ยเขาออกทีวีนู่นเลยนะทั่วโลกโรคนะไม่ใช่โลก
เออ เขาออกทีวีใช่
<laughs> อ้าวบอกคุณครูอ่านว่าอะไรชอสระอ ใบนี้ต้องไปอยู่ที่มาตราอะไร แม่อะไร
แม่อะไรลูก
แม่อะไร แม่ขอเร็ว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 หยิบมาหยิบมาเร็วเร็วเร็วต่อไปมาดิมาเร็ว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 
เอาไม่ออกไปออก ต้องตอบได้
เร็ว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  ไปต่อหางไปต่อเข้าไว้ต่อหางเข้าไว้อ่ะต่อไปอ่านอ่าน